สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่ในเซิร์ฟ No Name C นะครับทุกคนก็จะเป็นเซิร์ฟแนวแฟนตาซีนะครับสำหรับใครที่ตามผมมาย้ำไว้ก่อนว่าได้รับโปรพันไปเลยฟรีๆนะครับเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับทุกคนเมื่อกี้คนออนสิบบวกแต่ผมมาไม่ทันนะครับตอนเนี้ยโปรโมชั่นผมบอกเลยว่า เล่นฟรีๆนะครับโปรพันนะเออ อุ้ยมีตัวเดฟด้วยเว้ย โอ้ยแล้วมีเอ้ยโอ้โหนารูโตะเป็นไงเป็นนินจาก็ต้องมีตัวนารูโตะใช่ไหมเป็นตัวสั่งทำนี่นะครับก็ของโปรโมชั่นก็จะตามนี้นะครับทุกคนแต่ผมอะจะเล่นตัวนี้ไว้จะเล่นเซตนี้ไว้ เซต เอ็ม เค เซต เอ็ม เค ผมจะเล่นเซต เอ็ม เค บ้าง แล้วก็จะมีกล่องด้วยนะครับเนี่ยเห็นกล่องปะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับแต่ก็ขอเล่นก่อนแล้วกันเล่นสักตาหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่องให้ดูนะครับโอเคมันเปิดก๊อตเองไม่ได้เฮ้ยปิดหมดเนาะ บางคนถามว่าว่าเมาส์ผมใช้ความเร็วประมาณเท่าไหร่ผมใช้ประมาณ ศูนย์จุดห้าหก นะ ประมาณ ศูนย์จุดห้าหก นะครับมันพอดีมือผมอ่ะมันมามันแล้วแต่คนชอบนะคนเล่นเมาส์ไปเมาส์ช้าคนเล่นเมาส์ช้าไง แล้วตอนเนี้ยคือคนมันไปไหนหมดวะเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูหน่อยเฮ้ยเกรงใจดาวเห็นเกรงใจสามง่ามหน่อยโอ้โหเจ็บจัดเลยอะ ก็มาดิกลัวที่ไหนอ่ะเคยโดนซัดแตกปะล่ะ หัวเยอะจัดอ่ะ เออโถรอดักอ่ะเฮ้ยเซตดีกว่ารอดักทำไมอ่ะ เกิน เจ็บจัดอ่ะ โอ้ยมันเล่นไฟฉายแล้วน่าเกลียดจัดเลย โอ้โห ได้เองเล่นเซตนี้ใช่ไหมไอ้น้องเดี๋ยวพี่จัดให้ แต่แบบผมบอกเลยนะ คือมันแบบขนาดผมเซตกากกับมันนะผมยิงมันเหลือสามสิบเก้าถ้าผมเล่นดีๆนะผมบอกเลยว่าตายแน่นอนเซิร์ฟนี้มาเดี๋ยวลองยิงดูนะครับวันนี้ เราจะมาเล่นเซตใหญ่ดู จริงๆก็ได้เป็นโปรแจกแหละนะผมว่ามัน มันเป็นของแจกนะครับตอนเนี้ยแล้วก็มัน ตอนเนี้ยคือเอามันอย่างเดียวอะเอามันลูกเดียวอะตอนเนี้ย เอาไฟฉายออกได้เปล่าเฮ้ย ไฟฉายไม่เอาออกเฮ้ยเล่นน่าเกลียดจัดเลย ตัวนี้มีเสียงเลยโอ้โหคนเริ่มมาเยอะ มาดีครับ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  มาดีครับผมโดนลุมครับผมจังหวะนี้ อุ้ยจะตาย โอ้ แป๊บนึงนะทำไมไม่ได้ยินเสียงคน ได้ยินป่าวะ เดี๋ยวรอมันเปิดไมค์ดูนะครับ เฮ้ยแต่บอกเลยปืนไม่มีเสียงไอ้สักกระสุนปริศนา เดี๋ยวลองถามคนในเซิร์ฟว่าได้ยินเสียงผมไหมนะ แต่เพราะว่าบางทีมันเมาส์ไอ้ไมค์ผมอะมันไม่ได้เซตเองนะมันต้องไป มันต้องไปเซตเองอะมันผมไม่รู้เป็นอะไรฮัลโหลฮัลโหลได้ยินป่ะฮัลโหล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 
ได้ยิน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 
เออ ถามไม่เฉยนี่แหละ
อ่ะเฮ้ยกูส้นตีนเหรอ
<laughs>
อ่าหลอกเล่นนะพูดอย่างนั้นนะ ยอมให้เธอเป็นมิคว
อุ้ยแต่ตัวละครสวยอะตัวละครสวยมากครับมันไม่
ีน และฉันก็คือราชาเธอไปกับมันในยนทารัก
ไม่บั๊กด้วยแบบ บางทีอะตัวละครมันบั๊กไงตัวละครมันไม่สวย
ในแก่กาลาเพ
เออกูเปิด
ฉันมีภาระจะวังและสับสนเธอพอ
วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมอุ้ยโดนโดนลุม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 ถอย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 ทับ
ฉันไม่ยอมมาทำทุกอย่างเพื่อเธอ
มาเข้าโหมดจริงจังสักที
ฉันไม่มี เพื่อแล้ว ยอมให้เธอเป็นมิควีน
งงกันดิอ้าวเมื่อกี้คน
เฮ้ยนารุโตะไม่ไหวหรอฮะเอ็งไม่ไหวหรอ เอ็งไม่ไหวข้าหรอ เฮ้ย ยอมให้เธอเป็นมิควีน
ผมจะโดนไก่ยิงตายนะ
เอ็งคงคือไอ้นินจาสินะ
เซตไก่ก็ถึกนะเนี่ย ได้ว่าไม่ถึกนะ ไม่ถึกนะ
ข้าไม่ยอมให้พวกโอคังเงะ ตายเพราะรับมือเจ้าหรอกไอ้นินจา
<laughs> โอ้โหโคตรถึกเลยมันใส่เซตอะไรวะ
เฮ้ย N I N
อุ้ยมืด มืด
J A นินจา
โดดลงก่อนโดดลงก่อนโดดลงก่อนเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยไอ้นินจาอยู่ไหนวะ ยอมให้เธอเป็นมิควีน และฉันก็คือราชา
ผมอะตัวละครไม่เหมือนเพื่อนอะกูแบบจุดส่วนรวมอะ
อ้าวมาดิ ฉันไม่ปล่อยให้โอคางิเป็นโดน
กูชอบแต่ผมว้าป่ะเน็ตผมปิงเลย เน็ตกูปิงชิบหายแล้วโอ้ no <laughs> ปิงสี่ร้อยโอ้ อะไรวะเนี่ย สามบีบีชิบหาย
โอ้ยเหี้ยถึงนะ
กูเบื่อเสียงหมาบ้านมึงว่ะปิดเสียงดีไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหกัดกันแล้วเว้ยโอ้โหโอ้โหฟัดกันแล้ว <laughs> ฟัดกันแล้วเฮ้ย มาอยู่บ้านมึงฟัดกันแล้วอ่ะ ปิดกันโอเค let's go ปืนไม่มีเสียงแล้ว แต่พี่เน็ตไปปิงแน่น้องไม่มีใครเอาพี่ลองเมื่อกี้เอาผมเปิดก๊อตเดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้าอะไรเนี่ยไหว
เมื่อกี้เปิดก๊อตไงเมื่อกี้ โทษทีเลย วิ่งมาแล้วใส่ดาว โอ้ยเน็ตผมปิง
เฮ้ยไม่ได้ติดเยอะกับแม่ง
เสียเซตไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้จำไว้ไอ้นินจา อู้แต่เท่มากตัวละครนะถ้ามีมีดด้วยนะแต่ผมบอกเลยว่าจะเท่จัดเลย
ไม่ไหว
แล้วใครมันมายิงกันอยู่บนตึกวะเนี่ยเฮ้ย มันกลัวผมปะ เฮ้ยโดนใครยิง
จะแข่งนะ
อยู่ไหนวะ
ไอ้นินจาไฮโอคราวนี้เหรอโดนกู
มาละ ขั้นขาไป
ฮะ เอาเฮ้ยไม่ดูชื่อกันเลยไอ้ถัก ไอ้ก็ วัดปั้นเอง ปั้นอยู่ในทีม เฮ้ยอย่าเพิ่ง แม่ เขาไม่ไหวกับเราเพื่อนเขาไม่ไหวกับเรา มา เอาละพี่เจ้าก่อนมาเออเฮ้ย เฮ้ยชื่อใครเนี่ยเอ้า
แล้วเน็ตกูอย่างปิงเลย
Headshot!
โอ้ตีแม่ง
Multi-kill!
ครับ
มี เรามีตังค์เซฟเปล่า
นี่ต้องไงตัว
โอ้เหี้ยไปฟาร์มมา เดี๋ยวจะฟาร์มได้
แบบความยากเหรอ ก็แต่ผมผมว่าเล่นเลย
โอ้ปิงสามร้อยพระเจ้าโอ้ โอ้เล่นยากเลยปิงสามร้อยเนี่ย เออกลับขึ้นมาปกติไอ้ยผมปิงจัดเลยผม กูหัวร้อนวะเล่นอย่างนี้ปิงเนี่ย เออกูจะตายโง่แล้วเนี่ยปิงสามร้อยแล้วเนี่ยเฮ้ย พระเจ้าโอ้ยปั๊มยาไม่ติดด้วยโอ้ โอ้เน็ตปิง โอ้โอ้อย่างนี้กูจะตายเอาเนี่ย ไม่ไหวเลยอย่างนี้เน็ตปิงเนี่ย อุ้ยใส่หัวเยอะจัดเลย <laughs> โดดเล่นมุมเดียวเนี่ย มีคนตามวะ
ความรักเข้าเนี่ย ความรัก
<laughs> อันนี้จริงก็หนีได้นะเว้ยแต่ไม่แบบอยากว่าเล่นต่อไง <laughs> ตายเลยครับผมจังหวะนี้ โอ้แต่เยอะจริงเจอจริงเยอะจัง ตีกันสามคนอะ ไม่เหลือช่องว่างให้กูเล่นเลยเฮ้ย
มีใส่กูจัง
โดนปิดตาตีหม้อตลอดเลย
เอออย่ายิงกูเถอะขอขอหัวตัวขอตัวหัวหน่อยขอตัวนะขอตัวนะขอตัวหัวขอตัว เอ้ยยิงกูฉันขวา
โถอันนี้อิ่มจัดเลยอะ
เออมีคนยิงกูมีคนยิงกูว้าว
เจ้ารักฟีฟ่าเจ้าจะเป็นของฉัน
ไม่
เล่นด้วยดีเล่นด้วยดีอย่ายิงกันดี
อะไร
ที่เคยมาเคยกับของฉัน
เฮ้ยเมื่อกี้มันร่วมด้วยช่วยกันเปล่าวะแบบ เห็นผมแล้วมันร่วมด้วยช่วยกันไงมัน
ใครปะวะ
หรือเปล่าวะแบบ ไม่เอาแบบเอาตัวผมก่อนอะมึงดูเน็ตกูปิงเดียวแม่งเล่นไม่ได้เลยอะ คือผมแบบ จะช้ากว่าเขาไงแล้วผมแบบอาจจะค้างอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะแล้วผมก็จะเสียหลักตาย คือดูในคลิปมันจะไม่ค้างนะเว้ยแต่คนยิงอ่ะแม่งเห็นชัดเลยกูค้างยืนค้างยิงอ่ะยืนค้างให้เขายิงฟรีอ่ะอยู่ดีรถหายเลือดแบบลุกหวบหวบอ่ะ โอ้เซ็งไปเฮ้ย
มาสเตอร์จะวันน้องชาย
เฮ้ยมามาผมได้ผมได้ไหม
ถ้าเน็ตกูไม่ปิงนะเฮ้ยบอกเลยพวกมึงไม่ได้เล่น เนี่ยปิงแล้วโอ้ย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 
กูบอกให้มากูปากมึงปากติด
อะไรโหดเกิน
ไอ้ดิบ ไอ้เหี้ยไหนไอ้หมา
เน็ตก็ปิงโอ้
โอ้โหยังไม่สมมติแล้วอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิมันมีแตกแล้วเอาดิ
น่าเบื่อจัด
เอาไว้ที่นินจาไว้ยิงนะผมตัวอยู่ มึงยิงกูนะ
โอ้กูเห็นยืนนิ่งกูเห็นยืนนิ่ง
เอ้ยก่อนนี้ก็ขอตัวอีกขอตัวอีกก่อนก่อน
เซอร์ไพรส์
อ๋อไม่มีคนยิงกูเลยอ้าว
เห็นปะอยู่ดีเลื่อนรถเองอ่ะนั่นนั่นนั่นเห็นปะเห็นปะเห็นปะนี่แหละตั้งโลก็ไม่ติดนะเว้ย
อ้าวขอตัวนะขอตัวหน่อย
เบื่อชิบหายเลย
เอากูตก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 ตายตายเออ
เน็ตปิงจัดเลยอู้
ขอตัวดิ
น่าเบื่อ โอ้ ไม่อยากจะเล่นแล้วอ่ะทุกคนมันเน็ตเน็ตมันปิงอ่ะ รอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมเปิดกล่องให้ดูแล้วผมจะไปแล้วนะทุกคน
เออ
ไม่ผมปิงอ่ะไม่ใช่เป็นเพราะเน็ตไม่ใช่เป็นเพราะเซิร์ฟนะเป็นเพราะเน็ตกูล้วนๆเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องดูนะครับยี่สิบห้ากล่องไปสักยี่สิบห้ากล่องนะครับก็จะได้เป็น เหมือนเดิมนะครับเซนห้าสิบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะเป็นพวก S บวกนะครับเนี่ยเห็นปะปืน
แล้ว
โอ พี นะครับปืน โอ พี เห็นไหมโอ้โหปืน damage เก้าร้อยอ่ะผมบอกเลยว่า
ตัว
โคตรโกงนะครับ
ตัว
ก็เป็นเซตอันนี้แหละนะครับทุกคนเป็นเซตที่มันให้มานั่นแหละนะครับ
โง่
แต่
มึงจะเอา
ผมย้ำเลยนะ
แลก
ความมันอะมันอยู่ตรงนี้นี่ปืน damage พันห้า ผมบอกเลยว่าตอนเนี้ยที่เขาแจกอะ
ตัวไหน
เล่นดีสุดละ
โอเค
นี่นะครับเปิดก็ตามนี้นะครับมันก็เป็นของโปรโมชั่นปกติแหละเนาะเนี่ยเห็นปะ
เย้
แล้วก็ตอนเนี้ยนะครับ
แม่ง
ใครที่อยากมาเล่นนะผมบอกเลยว่าโปรพันอะมันได้เล่นแบบเห็นว่ามันเล่นถึกได้นะครับแต่ผมอะตอนนี้คือคือผม ping ไงคือผม ping แล้วมันเล่นไม่ได้นะครับผมขออภัยเลยแหละขออภัยอย่างแรงขออภัยอย่างสูงที่มันเล่นไม่ได้นะครับมารอบสุดท้ายผมจะไปละ
หาตัวแสงให้กูขอ
ไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว เสียเสียค่ายหมด
เอาดิ
เสียค่ายหมดเลยอ่ะโดนถ้าเน็ต ping เงี้ย เน็ตกู ping เน็ตกู ping เน็ตกู ping
อ่า
เอ้ยหัวร้อนเว้ย
เออดีนะไอ้เหี้ยที่กูเสร็จต้องให้กู ตอนแรกมันยิงว่าผิดเอาใช่ปะ
ร้อยอย่าลอยดิ
บอกว่ารัก
เอาเพื่อนล่วง อยู่ข้างบนเพื่อนอยู่ข้างบนมีเหรอไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ ตอนนี้ยิงเพื่อนตอนนี้ยิงเพื่อนตอนนี้ตึงตอนนี้ตึง โดนโดนเบิ้ลโดนเบิ้ล
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไม่กูกูขึ้นแล้วรอก่อนนินจา
อุ้ยเอาอยู่ดีก็เจ็บเอาเอาเอา พระเจ้าอยู่ดีกูเจ็บ
กูจะไปเพื่อน รับกูหน่อย รับกูหน่อยลงมารับกูหน่อยเพื่อน เออสวยเพื่อนไป ได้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 เดี๋ยวก่อน เรามาเถอะทำตัวเอง อะไรละ คือนะซูมเลยเพื่อนซูมเลย นี่แหละไอ้เหี้ย
ขึ้นขึ้นขึ้นนินจาขึ้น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 
นอนกับตอนนี้
โอ้ตั้งโลก็โอ้
เพื่อนไม่ถึงอย่างวะเฮ้ย
ร้อนจัดเลย
โอ้ยมีคนมาตบเลย
เราตัวมันรีเลือดเร็ว
ทำวะ เรียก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 
โอ้ โคตรมันผมบอกแล้วก็ถ้าเน็ตไม่ปิงนะมันสุดๆผมบอกเลยเรื่องนี้งั้นผมไปละทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ